อาศัยอยู่รวมกันเป็นสังคมใหญ่ มีนางพญาทำหน้าที่ในการวางไข่ อาหารของสัตว์ชนิดนี้ก็คือ น้ำหวานของดอกไม้ และเกสรดอกไม้ ลองทายกันดูสิว่าสัตว์ชนิดนี้คือสัตว์อะไรเอ่ย เอ๊ะ เจ้าสัตว์ชนิดนี้คือผีเสื้อหรือเปล่านะ หรือว่ายุงอ่ะ หรือว่าจะเป็นผึ้ง หรือว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้แมลงวันครับน้องๆ คิดให้ดีๆก่อนตอบนะครับ
ไม่แล้วผมไม่แล้วครับไม่แล้วมาให้คุณหนูคิดนะครับคิดนะครับเกือบหมดเวลาแล้วนะครับ อ่ะโอ้ยถูกต้องแล้วครับ
นั่นไงมาแล้วผึ้งนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไหมผึ้งในภาษาอังกฤษก็คือ
B B E E B
ผึ้ง ไปรู้จักกับสัตว์ชนิดอื่นเลยค่ะน้องๆ